เคยเจอเรื่องแปลกๆในลิฟต์ไหม ฉันเจอบ่อย วันนั้นกลับบ้านดึกๆ คนก็ไม่ค่อยมีแล้ว กดลิฟต์ไปชั้น 12 พอลิฟต์เปิดเข้าไป ฉันก็รู้สึกแปลกๆ อากาศมันเย็นกว่าปกติ ทั้งๆที่ข้างนอกร้อนจะตาย ลิฟต์เริ่มเคลื่อนที่ จังหวะที่ลิฟต์ขึ้นไปถึงชั้น 5 ไฟในลิฟต์ก็กระพริบพริบ แล้วก็ดับวูบ มืดสนิทเลย ใจฉันเต้นแรงมาก พยายามตั้งสติ กดปุ่มเปิดค้างไว้ แต่ลิฟต์ไม่ยอมเปิด มีใครอยู่ไหม ช่วยด้วย ฉันตะโกนออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีแต่ความเงียบที่น่าอึดอัด สักพักไฟก็ติดขึ้นมาเอง แต่สิ่งที่ทำให้ฉันขนลุกซู่ คือมีเงาคนยืนอยู่ตรงมุมลิฟต์ ฉันมองไม่ชัดว่าใคร แต่รู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมา ใครน่ะ ฉันถามเสียงสั่น เงาคนนั้นไม่ตอบ ได้แต่ยืนนิ่งๆ จากนั้นลิฟต์ก็สั่นอย่างแรง แล้วก็ลงไปที่ชั้น 1 เอง ฉันรีบวิ่งออกจากลิฟต์แทบไม่ทัน หันกลับไปมอง ลิฟต์ปิดลงช้าๆ ตั้งแต่วันนั้น ฉันไม่กล้าขึ้นลิฟต์คนเดียวตอนกลางคืนอีกเลย เรื่องบางเรื่องมันก็เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้จริงๆ